แต่การบวชการนุ่งชุดขาวเนี่ยมันมีข้อระวัง จะนั่งที่ไหนดูใช่ป่ะผ้าเราจะเปื้อนไหม ที่นั่งมันสกปรกโสโครกหรือไม่ ให้เราเลยมีความคิดนอนนั่งแบบมีสติ ระลึกได้ว่าที่เรานั่งสกปรกหรือไม่ ในลักษณะคนนุ่งสีขาวเนี่ย มันเป็นลักษณะเป็นเพศของผู้ปฏิบัติ มันบอกชัดไปอย่างนั้น ถ้านุ่งธรรมดามาดาปฏิบัติเนี่ยไม่ปฏิบัติได้แต่ไม่รู้กันว่าปฏิบัติกันอย่างไร แต่นุ่งสีขาวเนี่ยมันบอกเพศเอาไว้ว่ากลุ่มปฏิบัติ ทีนี้การนุ่งสีขาวชุดขาวจะว่าบวชชีพราหมณ์ก็ดีหรือบวชโกนผมก็ดีทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเอาแค่นี้เป็นรูปแบบแต่นี่ไม่พอ มันต้องโอปนยิโกอีกครั้งหนึ่ง คือน้อมผ้าสีขาวเนี่ย น้อมเข้าไปถึงกายน้อมไปถึงวาจาและน้อมไปถึงใจได้ นี่เป็นอุบายน้อมเข้าไป ว่ากายเราขาวเหมือนผ้าเราไหม กายสะอาดไหม กายมีโทษมีภัยที่จะไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ผิดในกามไหม นี่ก็ว่าการถือเนี่ยว่า กิริยากายของคนนุ่งขาวก็ทำอย่างไรกลุ่มปฏิบัติ มันต้องรู้สำรวมตัวเองเรานุ่งขาวไปเพศปฏิบัติเอานะให้มีสติสำนึกตัวได้อย่างนั้น